ชื่อตอนหนึ่ง เดี๋ยวก็ได้ต่อเรือรุ่นลำใหม่กันอีกแล้ว ว่าแล้วไม่รอดว่าแล้วไม่รอดชัวร์ รอบนี้ไม่ได้แกล้งเลยข้างหลังแกล้ง รอบนี้ไม่ได้แกล้ง ข้างหลังแกล้ง รอบนี้ไม่ได้แกล้งเลย นี่รอดแล้ว
นอกจากจะมาบ่อยสุดแล้วยังอยู่นานสุดด้วยนะ
ด้วยความรักความห่วงใย สะใจเบาๆ
สะใจเบา
ก็ได้อยู่รู้ถึงความจริงใจ ขอบคุณที่ทำให้เอ่อ ได้รับเกียรตินี้เป็นครั้งที่สองค่ะ และครั้งที่สามจะไม่มีอีกต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
มีอีกแน่นอน
ไม่รอดแน่หนูเอ้ย ตัดพอ ตัดพอ
พี่แซคคะทำอะไรอะคะ
เอาแล้วเว้ย ทำลกทำลก
จับกล้องเป็นตัวประกันเอาไม่ใช่ ก็ไม่คิดว่าจะมีการกลั่นแกล้งเกิดขึ้นนะคะนี่ก็กล้องแพนเรือ
วันนี้จะมีจับกล้องเป็นตัวประกันอีกไหมเนี่ย
แกล้ง ก็ก็เหมาะกับหน้าดีเนาะ
โอ้ย
เออแป๊บแป๊บนึงแป๊บนึง
นางซินนางซินจริงๆวันนี้
หนังซินเวอร์ชันสอง
วันซิน นางซินซีซั่นสอง นางซินกับพี่เลี้ยงใจร้าย
เป็นซินเดอเรลล่าก็คราวนี้นะคะแม่เลี้ยงใจร้ายนี่ลูกแม่เลี้ยงใจร้าย
นางซินกับแม่เลี้ยงใจร้าย อันนั้นอันนั้นน่ากลัวไปนิด
อะไรอ่ะ
แป๊บค่ะเมื่อไหร่จะเสร็จ
อ้าว
พี่พี่มีไหม
เราสองคนนะคะก่อนหน้าที่จะมาตู้บาร์เรามี unit พิเศษก็คือ unit คนเล็ก
สองใบ ก็สมควรนะคะเห็นได้หลักฐานทนโทษคนเลวสองพัน ก็ใครเป็นโอชิพี่แจ๊คก็อาจจะเห็นธาตุแท้ของเขา ขอบคุณค่ะ
มีดิสเครดิตกันด้วยเว้ย
ใครเป็นโอใครใครเป็นโอชิจ๋านะคะเห็นแล้วใช่ไหมคะความจริงมันเป็นยังไงในวงก็เป็นแบบนี้แหละค่ะฟ้อง เกณฑ์มาหาหนูได้นะคะขอบคุณค่ะ
Hard sell เกิน
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บเราไม่ได้มีอยู่สามคนเรามีสิบสองคนด้วย
อ่า
อุ้ยขอบคุณค่ะน้องจี๊บอุ้ยช่วยเก็บไม้กวาดคนดีเหลือเกิน คะเก็บยังไงคะ
แค่นี้พอ
โอเค ประเสริฐมากค่ะแค่นี้ก็บุญแล้วค่ะ
อ่าแล้วได้กลายเป็น unit คนสุดแล้ว
ก็ไปเลยค่ะ
ไม่ค่ะยังไม่เสร็จกำลังกำลังโรย เอ้ยมันมีบทลงโทษอีกอันหนึ่งไม่ใช่หรอที่เขาเขียน นี่ค่ะก็คือเราจะบอกว่าคือครั้งเอ้ยวันนี้พวกเราถ่ายรูปรวมกันกี่คนนะหนึ่งสองห้าคนสี่คนที่ชนะก็คือจะทำหน้าสวยๆแต่อีกคนหนึ่งที่แพ้ก็คือต้องทำหน้าที่น่าเกลียดที่สุดของเขา
โอ้ โอ้ย
อันนี้เขาตั้งกฎมาจริงๆสาบานได้ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้ง มาดีกว่า
แม่ลูกอะไปอยู่ด้วยกันเลยปะ อ่าถ่ายรูป
เย้อย่าลืมนะต้องน่าเกลียดนะ น่าเกลียด
ทำหน้าคนไข่ เชเช่นี่แบบตัวร้ายมากวันนี้ ไม่
ทำหน้าแบบคุณไข่อะ ไม่ suggest เลยหรือว่า แต่ว่าแต่ว่ายัง แต่ว่ายังใช้งานอยู่ ใส่บิน ranking เป็นศูนย์
แม่ออน
เพราะว่ามันปกติมันจะ suggest ตามบิน ranking คือคือถามว่าคำถามคือมัน suggest ไหม คำถามว่า suggest ไหมผมว่ามัน suggest แหละแต่ว่ามันจะ suggest ก็ต่อเมื่อทุกบิลมัน อ่า อ๋อที่บิลนั้นใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นใส่บิล ranking เป็นศูนย์ ไปรอด ครับที่ผมบอกไงผมว่ามัน ก็คือจะ suggest ก็ต่อเมื่อมันไม่มีของที่บิลไหนเลย ถ้าผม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 กัน ผมผมกันสองเคสไว้ว่าถ้า ถ้าคุณแมวไม่ต้องการให้ suggest เลย เว้นอะไรสักอย่าง
เซนวันนี้เซนคนร้ายอ่ะ
ผมจำไม่ได้
โอ้ย
ถ้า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 มันเชื่อ อ่าอ่าอ่า ได้ อ๋อ
ดาวสีดราม่าสีดราม่า สีดราม่า
แมวมาสองพันสิบเจ็ด
เอาเดินไปไหนเลย มีอุ้ย เซนก็เยอะเย้ยอ่ะ
ไม่มีแบบหันมาขอโทษเลยนะ มันคืออะไรอ่ะ ไอ้ที่อยู่ในถุง เห็นบอกว่า
เป็นของน้องเจมส์ไปเก็บ ไอ้นี่ฮะ เสื้อ
บอกว่าใส่ มีเสียงหัวเราะด้วย มีซาว